ถ่ายแล้วใช่ไหม วันนี้เราจะมาต่อกันในท่าพื้นฐานท่าทุ่มนะครับ ส่วนเราได้แม่ท่าแล้วก็คืออุจิโคมิ ต่อไปจะเป็นการทุ่มแบบเตวาซ่าเตวาซ่าคือการใช้แขนทุ่ม หรือการใช้ท่อนแขนแขนนั่นเอง ท่าแรกวันนี้ที่ผมจะเสนอในเตวาซ่าก็คือท่าโมโรเตเซอินาเงะนะครับ โมโรเต้เนี่ยอย่างแรกเลยคือการจับสากเสื้อ ปกคอด้านนอกนะฮะ หรือว่าจะด้านในก็ได้แล้วแต่สำหรับผมถนัดด้านนอกครับ อย่างที่สองคือการจับสากแขน จะจับด้านบนก็ได้หรือจับด้านล่างก็ได้ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ก้าวเท้าขวาพร้อมเปิดแขน มือซ้ายเนี่ยเตรียมสอดเข้าไปด้านในครับผม
พี่จะเล่นค่ะวิว
หนึ่ง สองวนเท้าซ้ายครับผม และสามขึ้นอยู่บนหลังยก โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทุ่มให้ดูนะครับ
คุยกับพี่เจอยู่
หนึ่ง สองและสาม โอเค จบ